กลับมาคึกคักกันอีกครั้งสำหรับธุรกิจการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะในจังหวัดภูเก็ต หลังรัฐบาลประกาศขยายระยะเวลาการใช้สิทธิ์โครงการทัวร์เที่ยวไทย และเพิ่มจำนวนห้องพักโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส สี่ ซึ่งถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยโรงแรม Diamond Resort Phuket นะคะ คือหนึ่งในโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการดังกล่าว โดยคุณพิชาวีนะคะ ผู้บริหารของโรงแรม ได้ทำการเปิดเผยกับสื่อมวลชน ถึงความพร้อมในการเปิดรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงของไฮซีซั่นที่กำลังจะถึงนี้ รวมทั้งโปรโมชั่นต่างๆที่น่าสนใจนะคะ ที่พร้อมสร้างความประทับใจเพื่อให้การพักผ่อนของคุณในทุกวันมีแต่ความสุขแล้วก็ความสบายไม่รู้ลืมอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากนะคะ ที่น้องๆทุกคนได้มาเยี่ยมเยียนเราถึงสถานที่ Diamond Resort Phuket เลยนะคะ แล้วก็หวังว่าน้องๆทุกคนจะประทับใจในการให้บริการของน้องๆ Diamond Resort Phuket แล้วก็ประทับใจในห้องพักนะคะ ที่เราได้จัดสรรไว้อย่างดีเลยนะคะ เพื่อต้อนรับน้องๆทุกคนค่ะ ที่นี่นะคะจุดเด่นเลยค่ะ สถานที่พักของเรานะคะ ก็จะเป็นทั้งแบบครอบครัวแล้วก็แบบคู่รักนะคะ มาแบบ มา enjoy กับเราได้เลยนะคะ ที่นี่ห้องกว้างสะอาด แล้วก็เรามีสระที่ใหญ่มากๆ แล้วก็ที่สำคัญหาดไม่ไกลนะคะ เราพาเราจะนำหาดไปให้คุณค่ะ ตรงนี้นะคะเราเน้นย้ำเลยนะคะ เรื่องความปลอดภัย เรื่องมาตรการโควิดของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นระบบภายในของเราของพนักงานของเรานะคะ ทุกคนจะได้รับการฉีดวัคซีน ทุกคนจะได้รับการอบรมที่จะปฏิบัติในการดูแลลูกค้า หรือการให้บริการลูกค้าเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มาตรฐานต่างๆ เราได้ทำตาม รัฐบาลหรือตามกฎนะคะ อย่างแน่นเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ หลากหลายวิกฤตนะคะ เราพยายามให้มองให้มันเป็นโอกาส ตอนนี้เราก็ วางแผนที่จะรับลูกค้าที่เป็นคนไทยและต่างชาติด้วยนะคะ เมื่อไหร่ที่ประเทศเปิด รับรองเลยค่ะว่าตลาดที่เราวางแผนไว้ที่ต่างชาติเต็มแน่นอนค่ะ และการปรับกลยุทธ์ของตลาดคนไทยนะคะ กับเราเที่ยวด้วยกันของรัฐบาล ตัวนี้ช่วยเหลือเราได้มากจริงๆ ต้องขอบคุณรัฐบาลมากๆในส่วนนี้ แล้วก็ตลาดของคนไทยเราก็เจาะตลาดต้องเข้าใจว่าโซเชียลนะคะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของทุกคนแล้วนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าวัยไหนนะคะ มันเป็นอะไรที่เข้าถึงง่ายมากๆ เราก็เลยต้อง ใช้กลกลยุทธ์และตลาดวิธีตรงนั้นนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงเราได้ง่ายขึ้นค่ะ เรามีทุกช่องทางเลยค่ะ ที่สามารถทำให้ทุกคนเข้าถึงเราในระในระบบออนไลน์นะคะสำหรับคนไทยนะคะกำเงินพันกว่าบาทก็สามารถพักกับเราได้แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ให้เราดูแลคุณนะคะ เหมือนคุณได้อยู่บ้านเป็นอยู่บ้านคุณเองค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage ของ Diamond Resort Phuket ได้เลยนะคะ